สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ปิดท้ายได้แบบสุดปังจริงๆครับ ทีมเดลาครูซเจเจชนะรวดสามแมตช์เลยนะครับ วันนี้ชนะไปด้วยคะแนน เจ็ดสิบหกต่อเจ็ดสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และแพ้ในเซตสุดท้ายนะครับ ยี่สิบหกต่อยี่สิบแปด แต่คะแนนรวมก็ชนะอยู่ดีนะครับ บอกเลยว่าครูซเป็นปลื้มสุดๆแน่นอนครับ ได้กลับมาเล่นกับเจเจ มือเซตที่รู้ใจก็เข้าขากันมากๆ ไม่ใช่แค่เข้าขากับครูซนะครับ เจเจเข้าขา เล่นได้ดีกับเพื่อนๆทั้งทีมเลยนะครับ เซตแล้วเพื่อนตบได้ง่ายจริงๆครับ การเซตถือว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องๆบอลเร็วนะครับ ต่างๆก็สามารถเข้ากันได้ดีมากๆ ตลอดระยะเวลาที่เจเจเล่นที่นั่นนะครับ ไม่ได้มีแค่การเซตนะครับที่เป็น skill ที่ดี แต่บอกเลยว่าเจเจมีอีกหนึ่ง skill ก็คือเกมรับการขุดบอลนะครับ ขุดได้ตลอดเหนียวมากๆจริงๆครับ เก่งมากๆครับเจเจ